สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำอาชีวนวัตวิถีโดยหัวข้อทำดอกกุหลาบจากริบบิ้นผ้านะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เพื่อสร้างรายได้ให้กับห้องเรียนนะคะ โดยที่ผ่านมาเราได้ทำกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์อาชีวนวัตวิถีนะคะ โดยห้องเรียน ห้าทับหนึ่ง ของเราได้สร้างดอกกุหลาบจากริบบิ้นผ้าเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ของห้องนั่นเองค่ะ วันนี้จึงจะมาอธิบายขั้นตอนในการทำ ดอกไม้จากริบบิ้นผ้าของเรานั่นเองค่ะ ไปเริ่มกันเลย วัสดุของเราที่ใช้ก็จะได้แก่กระดาษห่อ ริบบิ้นผ้า ปืนกาว แท่งกาว กาว กรรไกร แล้วก็กากเพชรค่ะ ขั้นตอนในการทำเริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นผ้ามาพันกับ บัตรหรืออะไรก็ได้นะคะ เพื่อวัดขนาดความยาวของริบบิ้นผ้าที่เราต้องการนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้ขนาดที่เราวัดแล้วนะคะ ก็จะนำริบบิ้นผ้านะคะ มาตัดค่ะ ก็จะตัดด้านบนหัวและก็ด้านบนท้ายนะคะ ความยาวของริบบิ้นก็จะเท่ากันทั้งสองด้านนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะนำริบบิ้นที่เราตัดไว้นะคะ มาทาปืนกาว แล้วก็จะทำการพับนั่นเองค่ะ ก็จะเริ่มพับจากด้านบนหัวนะคะ ลงมาด้านล่างของกาวนะคะ แล้วก็จะพับ ขอบเข้านะคะ เพื่อเก็บขอบเพื่อไม่ให้ปลายของริบบิ้นแหลมนั่นเองค่ะ ระหว่างที่รอกลีบดอกกุหลาบนะคะ เราก็จะทำตัวก้านของดอกกุหลาบนะคะ โดยจะนำไม้ตะเกียบหรือไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาพันกับ แล็กซีนนะคะ
มันนานหรือเปล่า
ก็จะได้แบบนี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทำดอกกลีบดอกกุหลาบเสร็จแล้ว เราก็จะนำกลีบดอกกุหลาบมาติดกันเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ ก็จะติดตามขนาดความต้องการที่จะอยากได้ดอกกุหลาบใหญ่หรือดอกกุหลาบเล็กนั่นเองค่ะ หากต้องการดอกกุหลาบใหญ่ก็จะติดกลีบเยอะ หากต้องการดอกกุหลาบเล็กก็จะติดกลีบน้อยตามปริมาณของความต้องการนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราติดดอกกลีบดอกกุหลาบเป็นแนวยาวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำกลีบดอกกุหลาบมาทากาวนะคะ เพื่อจะม้วนกับ ก้านของดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ก็จะทำการม้วนแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็จะได้ดอกกุหลาบแบบนี้นั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะนำไม้มาเสียบเป็นตัวก้านดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกาวมาทากับตัวดอกกุหลาบนะคะ แล้วเพื่อที่จะโรยกากเพชร แล้วก็ให้กากเพชรติดกับกาวบนตัวดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทากาวเสร็จเราก็จะนำตัวกากเพชรมาโรยกับกลีบดอกกุหลาบ เพื่อเพิ่มความสวยงามและระยิบระยับให้กับดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งดอกกุหลาบด้วยกระดาษห่อหลากสีนะคะ ห่อเพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะตกแต่งดอกกุหลาบให้สวยงามนั่นเองค่ะ ก็จะได้ดอกกุหลาบที่สวยงามแบบนี้นั่นเองค่ะ